สวัสดีจ้า
เราอย่าเก่ง
ตื่นเช้ามา พี่จ๋าก็ทำกับข้าวนะคะทุกคนค่ะมื้อนี้ฟ้าฮ้องฝนตกคักๆจ้าเฮ็ดแนวกินแล้วแล้วบอกให้ไปตากผ้าจ้า
บอกแล้วว่าอย่าเก่ง บอกแล้วอย่าเก่ง
ซักผ้าไว้ก็เลยบอกให้เพิ่นไปตากจ้าหน้าที่ต้องดูแลซอยกันจ้า <laughs> ต้องมีหน้าที่ที่แบ่งกันอย่างชัดเจนนะคะ
บอกแล้วว่าอย่าเก่ง
อาทิตย์นี้ให้เพิ่นดูแลไปนะคะ อาทิตย์ต่อไปค่อยเป็นเฮา <laughs> มาเพิ่นกะเฮ็ดแนวกินเรียบร้อยแล้วจ้า
นี่ล่ะบอกแล้วว่าอย่าเก่ง
เฮ็ดแนวกินแล้วแลกก็ไปตากผ้าจ้า
กับเมีย เอาไว้นั่นก่อนเดี๋ยวมันแบบนี้ก่อน
บ่ตากบ่ได้ บ่ตากบ่มีผ้าใส่กลับดอนเมืองเนาะจ้าเนาะ เสร็จแล้วเพิ่นก็จะเอาผ้าไปตากเด้ทุกคนจ๋า นี่ไง
คดีที่พ่อบ้านว่าซักผ้า
โอ้ย ผู้ชายอิหยังสิดีปานนี้เนาะจ้า
โอ้มาตากผ้า
หาไสบ่ได้อีกแล้วเนาะจ้าหาได้มื้อนี้มื้อเดียว
แต่เขาเป็นคนน่ารักด้วย
<laughs> มื้อต่อไปบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดเนาะจ้า แต่มื้อนี้เฮ็ดนะจ้า
บอกแล้วว่าอย่าเก่ง
ได้แค่มื้อเดียวแค่นั้นก็บ่เป็นหยังจ้า อย่างน้อยก็พอแบ่งเบาภาระซอยเฮาจ้า <laughs> เฮ็ดหน้าใส่เฮา หน้าตาแบบบ่พอใจเด้อจ้าทุกคนจ้า แต่ก็ต้องเฮ็ดเนาะ ก็ต้อง
จังสีนะแม่เขาจะจังเอิญว่าพ่อบ้าน
เวียกงานเวียกการน่ะก็ต้องเฮ็ดซอยกันเนาะจ้า
ต้องดูแลทุกอย่างเด้
ตากผ้าแล้วแล้วก็มาขัดรองเท้าให้จ้า
โอ้ยแค่นี้ก็เน่าแล้ว
ก่อนที่สิออกไปข้างนอกเลยบอกกันว่า เดี๋ยวสิพาไปไหว้พระเนาะจ้าทุกคนจ้า ก็เลยให้มาขัดรองเท้าจ้า ขัดไปที่แรกก็ม่วนอยู่ล่ะ ต่อมาก็เอาพอเอาพองามเพิ่นว่าเด้ <laughs> แต่ว่าไม่มีใครรองเท้าสู้เราเลยนะจ๊ะ รองเท้านี่เหลี่ยมแฮงจ้า ขัดแบบสุดยอดความเหลี่ยมบ่มีไผทอ นี่ล่ะเงาอยู่ตลอดเวลาบ่ต้องขัดอีกเป็นอาทิตย์ก็ยังได้เลยเนาะจ้า แต่วันไหนที่รองเท้าไม่เงา
เสร็จไปแล้วหนึ่งคู่
ไม่กล้าใส่นะทุกคน จะติดเป็นนิสัยแล้ว
อีกหนึ่งคู่
ถ้ารองเท้าไม่เงาเดี๋ยวเราไม่กล้าใส่เนาะ
ยังมีจะหาคู่เด้
อันนี้ก็ขัดซะเงากริบเลยจ้า
เอาวิ่งไปเลยดูสิ วิ่งวิ่งอันนี้ยังไม่ขัดอันนี้ยังไม่เงา
ตื่นเช้ามานี่ล่ะภาร่กิจหลักของเราขัดเรียบร้อยแล้วจ้า
นี
แล้วคู่หนึ่งแล้วคู่สองมาจ้า
บ่อยๆเด้อ มาขัดเกิบให้คอยนี่ล่ะ
<laughs> ที่แรกกะว่าสิแล้วคู่เดียวเพิ่นว่าโอ้ยพอแล้วล่ะบ่ได้จ้า ถ้าจะขัดแล้วต้องขัดให้ครบ2คู่ไปเลยนะคะทุกคนคะ
ใส่เขาก็เห็นติ
ขัดรองเท้าแล้วแล้วก็เลยบอกว่าให้หุงข้าวไว้จ้า ล้างถ้วยหุงข้าวเพราะว่าจะออกไปทางนอก เพิ่นอยากไปไหว้พระเนาะจ้า ให้นางหุงข้าวไว้ก่อน เพิ่นบอกว่าคันข้อยกินข้าวหมดสอบนี่ข้อยสิอ้วนปานหมูเพิ่นว่า ปานว่าเจ้าของบ่กินนำ อย่ามาใส่คำว่าอ้วนเด้อจ้า คำว่าอ้วนเป็นคำที่หยาบคาย อย่ามาใช้คำนี้ ขอร้องหลายๆจ้า หุงข้าวไว้แล้วเราก็จะออกไปทางนอกเนาะจ้า ไปไหว้พระสักคราวหนึ่งแล้วก็จะกลับมากินข้าวนะคะ นี่ล่ะภารกิจหลักของนาง ใส่รองเท้าพร้อมออกจากบ้าน แต่ว่าบอกว่าให้หุงข้าวไว้เนาะจ้า ไปแล้วจ้า